อ่า ฮึบเอาไป ฮึบ ฮึบเอาหน่อยไป อ่า เอา เออ
เอาเจ้าต้องอยู่ข้างข้าง
เอา หนึ่งสองสามฮึบ ฮึบ เออมีแต่เสียงมาต้ามาดิไปใช้ได้มาดิ
เกินไว้ไว้แต่เสียงชื่อ
บ่มาน้ำดังเฮ็ดเสียงดังกูมูอีกได้เด้อก็ได้
บ่เพิ่นเพิ่นบ่ได้ยุกลายเด้
เออ
เสียง
เออ
ยังนั่นอยู่
เออ
เอาพี่น้องเอ้ยเปิดภาพมากกันนี่แหละเนาะอ่าปลาไม้ปลาตอกขั้วแคทั้งหลังนี่พอพี่น้อง เอฟ ซี จื้อจำกันได้อยู่บ่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าบอลเช็ครถบอต้าเมื่อนั่นแหละพี่น้องเอ้ย อ่าเช็ครถเรื่องขี้ฝุ่นขี้เพื่อยเข้าอ่ากองอากาศว่าบอต้า อ่ากองอากาศพี่น้องเอ้ยอ่ารถใหญ่พ่วงเนาะมันก็แบบชิวคันเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย อ่า เอฟ ซี เพิ่นว่าโอ้ยว่าฉันรถหาก็ซื้อมา บ่ฮอดห้าหกเดือนว่าฉันอยู่ทางฝั่งไทยอยู่เอ้ยเป็นปีเพิ่นว่า
มาก็มีเงินเนาะ
ฮอดอู่เพิ่นว่าเนาะ อ่ามันก็เปลี่ยนลีนพี่น้องเอ้ยว่าฉันซะเข้าไปเปลี่ยนลีนเมื่อวานนี่เนาะ
รถอาเซ่ไปบ้าน
เซไปเบิดสองล้านก็กลัวพี่น้องเอาทั้งนั้นก็โย่เสาอยู่พี่น้องเอ้ยว่าลายใหญ่กันห้างเนาะ เอา
ไปได้บ่
กราบสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยสบายดีแล้วก็สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสู่คู่สู่คนพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศน้ำเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ของบ่าวเหวียดบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะพบพ้อกันช่วงบรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเอ้ย นี่แหละเนาะกาลงมาทางเฮือนเมอุสาพี่น้องเอ้ยเนาะย่อเสาบ้านตั้งเสาเฮือนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ไปพี่น้องเนาะไปเบิ่งบรรยากาศนี่พร้อมๆกันหรือว่าไปซอยเฮือซอยแห้งกันซะก่อนพี่น้องเอ้ยอ่า
ไปทาง
ห้องเอิกอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
เสาสุดท้าย
อ่าโธ่ถ้าปิดจ็อบเนาะ
ท้ายคนนั้น
อ่าพูดได้พี่น้องเอ้ย ไปเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ไปเด้อบ่าวต้าเด้อ เออบ่าวต้าเพิ่นก็เปิดกล้องไล่ลังกันมาแหละพี่น้องเอ้ย อ่าเปิดกล้องยิงมาแต่ไกลพี่น้องเอ้ย เนาะไล่มาแต่ทางยาวข้าวไก่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้บ่ทันบ่เอาจิตบ่เซนพี่น้องเอ้ย อ่าจิตทุพี่น้องเอ้ย เอ้อ พี่น้องเนาะ ขึ้นหมดเลยพี่น้องเอ้ย ได้อีกสองสามต้นพี่น้องเอ้ย เห็นข่อยย่างมาเฮ็ดแห้งเนาะบ่จิตเนาะ โอ้
สบายดีสบาย
โดยสบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ย ถึงได้ตั้งบ่ได้ถ่าดีดอยเฮ้ยสิเมื่อไร
เข้ามาแล้วค่อยออกไปได้
เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเนาะ
เอา
เฮ้ยเอา
เอาสบายดี
สบายดีเด้อ
เอ้านี่นั่นเลย
ก่อนสบายจิตเนาะเออมัน
อ้าว
อ่าพี่น้องเลย
โอเคมานี่โอ้เป็นมือกล้องเองมานี่โอ้ยพี่น้องเอ้ย
มา โอ้ย
มา เอ๊บเออ อ่า เอ๊บเอาไป
อุ้ย
เอ๊บ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยใช่ใช่ใช่บ่
เอ๊บเอาหน่อยไหม อ่า
โอ้ย
ผมมันอยากตื้นเนี่ยเนาะ
เอา
เหี้ยบ่เพิ่นโหลดเพิ่นโหลดรีบึ้นบึ้นไปอยู่
เบิดแล้วบอต้าเอ้ยเบิดแล้ว มาเถิน เออ
อ๋อที่ทุบน้ำไม่เต็มบ่เช้านี่บ่จิต
คือสิเต็มอยู่มัน
ฮะบุกแต่เมื่อคืน
ทราบบ่ เออ
เช้าออกบ่นี่นะ
เออ
บ่บกอีกดิ
บ่ได้บกจักดีบ่ซั่น
โอ้พกอยู่ของน้ำไหลลงมาเนาะ
ทางมาฮอดก่อนเด้อ
ของน้ำไหลเนาะ ไหลลงมาจนฮอดพุ่นเลยเนาะ
อยู่บ่ทางหน้าน่ะ
อืม
อายถอยถอยอยู่จูดอยู่บ่
จูแล้วจูแล้ว
ผู้ใด
มีเก้าชงเก้าชูน ใช่
พุ่น ล่มตะพื้ตะพื้กันนี่
เออรถบ่เทนนี่
เออ
เอาเอาอีกแล้วคือล่มดูล่มดันแท้
เออ
ปล่อยบ่มาคือสิบ่แล้วแหล้วบ่
อ่าแล้วจังหวะมาจังหวะว่าว่าไปไว้นั่น
เอาไว้ได้บ่ทันบ่
เออจับกล้องให้เบานั่นเลยเด้อ
แขนได้
บ่ค่อยนะมาแบบว่ามาแล้วมาให้มันแล้วโลดนี่นะ
อืม เออ
บ่อยากโอ้เอ๊ะนะ
จักควมเนาะเจ้าเนาะ
เอาเอาสบายดีเด้อ
แบบ
อ่าสบายดีสบายดี สบายดีสบายดี
น้องลุงป้าเอาอาครูบาอาจารย์
ไปดีเด้อทางนี้ก็ได้เนาะ
นี่
โดยสบายดีน้องล่ะ
อืม
สบายดีแม่
เห็นปิ้งไก่ยังเบ็ดไปทางนั้นเลยบ่ตา
ใครละบ่ใครละบ่เช้าละบ่
กินจะจวดอยู่ที่
เออ
อืมเบิ่งเด้อปิ้งไก่เด้อ
เฮ้ยเจ้าได้ก้อนบัดนี้
ใส่ละ
นี่นะก็นี่ไปเลย
มาเดี๋ยวเราต้าตั้งกล้องไว้นี่ละ
เอาตัวนั้นว่าบักหำจำให้ก็ได้ได้อยู่
เออเอาได้ๆก็ได้เด้อจ้ะ
หำจำให้อันไหนให้เพิ่นเนี่ย
อ่าเอา
อ่ะ
เป็นมือกล้องก็ได้
จับรถจับรถหำอืม
เห็นหน้ากากเราใหญ่เนี่ยเนาะ
อืม
ถอยไป
เออ
นี่พอต้ามาทางนี้น้ำนี่
เออ
เอาเจ้าต้องอยู่ทั้งทั้งทั้งเก่ามันพัว
เอา หนึ่งสองสามเอ๊บ เอ๊บ
โอ้
เออมีแต่เสียงมาต้ามาดิไปใช้ได้มาดิเออ
เฮ้ยเนาะ
เออ
ปล่อยมามหลัง
เกินไว้มาให้แต่เสียงเชื่อ
บ่มาน้ำดังเฮ็ดเสียงดังกูมูอีกแล้วเด้อก็ได้
บ่เพิ่นเพิ่นบ่ได้ยุกลายเด้เพิ่นยังเสียงเพิ่นยัง
เออ เออ
เห็นยังนั่นอยู่
โอ้ยฉันจะคอยังบ่บุก
มันยังเน็ตยังดำ
เออ
เออโอ้คือเฮานี่มันอยากเริ่มถอยลงเลยเด้
เนาะ เริ่มถอยได้ดิเนาะ
โอ้โห
เออ
เอฟซีเพิ่นว่าไปทางไหนเจ้าที่ปกแท้
เออ
มือไรเงี้ยนะแล่นเข้าป่าเขาดงก็บ่ทันเนาะ
เออ
มาน้ำหลังต้องดังก่อน
เออแม่นแม่นควมเพิ่นว่าดีนี่เนาะ มาที่ดังดังกว่า
แล้วเพิ่นยังแบบพลังยังเต็มที่เด้
เออ
ยังสาวแรกเลย
มาพูดว่าอยู่ก่อนรถเนาะ
บ่ แต่ว่าแต่ว่ามันก็ลดพอลงอยู่เด้
เออ
เออ
ชักให้ลูกไปเช่านะ
เอ้ ย
ได้แดงเดียวเลยยันเป็นมือ
ใช่คอมันคือว่าได้พ่อพ่อลูกอ่อนไปเถอะเนาะ
ให้ไพ่เพิ่นตัวนี้เนาะ
ให้เพิ่นได้
ให้ไพ่ตัวนี้
บ่มันหลายวิ
เออ เออ
เห็นอยู่เจ้ากายเรามาเจ้า
เออ
เออ
บีบเกจะคอยอยู่บ่
เจ้าเจ้าซื้อรถบ่
พาพี่อ้ายมาปิดจอบ
เออปิดแล้วบ่
ป้อพี่น้องมีลูกลูกวิลานบอกลานดาวนะ กระโดดขึ้นลายเลยนะ
เอา
แม่นแหละคันลาว
อย่าไปดาวมัน
เอาเนาะ
พอ
แรกไผก็ยังอยากซื้อสดนะ
พอเพียงเดือนเดียวบ่าวต้าถามขี้ดอกมันเดือนอ่าหนึ่งเท่าใด เดือนหนึ่งหกร้อยห้าสิบเอ็ดบาทแต่บ่พอสองเดือนกระโดดขึ้นหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบบาท
หลอกบ่เมินน่ะ
ทั้งต้นทั้งดอกพอดี
เออ
ราคารถนี่หกหมื่นสาม
เออ
กลายเป็นเจ็ดหมื่นห้าพัน
วู้ฮู้
ไป กระโดดขึ้นหมื่นกว่าวะโย
สุดยอด
ไปไปเนาะอ่า
เย้ไปอีกเนาะ
ยิ้มไปเปื่อยเลยเนาะทางร้านเขาเนาะ
เอ้าบัตรทาบัตรมีแต่
อ่าเพิ่มมีแต่คนกล้ามน้อยได้อยู่
หกสิบกว่าบาท
เออ
เอาไว้ที่นี่
เออว่าสิบ่ได้นั่นติ
เออ มา
เก็บเงินอีกแม่นบ่
เออ
เออ เออสาวสุดท้ายเด้อเออ เออ
หน้าแดงอยู่ได้นี่
เออ เอออ้าวพี่น้องเอ้ย
จบจบบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เรียบร้อยบัดนี้พี่น้อง
จับก่อนได้เนาะ
อืม
เห็นแล้วจับเสียแล้วชุกแค่เราผ่านเนาะ
อืม ก็ถือว่าได้เลยพี่น้องเนาะอ่า
ครับมีเลขเด็ดอีกแล้วบ่ตาไอ้มื้อนี้
มาบาดนี้เนาะ
ป้าโจ
เก้าศูนย์สาวกิ่งคำแล้วว่า
คือว่า
ไอ้เล็กดอกเล็กเด็ดไม่ใช่
อ๋อจักแล้ว
ศูนย์เก้าหันไอ้เก้าศูนย์
เก้าศูนย์
เออ
เอออันนะเป็นยังไงนะ
เนาะ อ่าบัดที่นี่
อ่ะ
ขอบมุกขอบใจหลายๆนะทางบ่จิตเพิ่นพี่น้อง
มาหอดก็ล่มเลยได้เออ
อืมขอยย่านมันบ่คือตอนนั้นน่ะเนาะ อ๋อข่อยว่าของบ่จิตพี่สิออกอะดิ
เอา
คนเลยเง่งอยู่น่ะ
อันนี้จักมันถึงหยังกินเนาะ เออ
พี่น้องเอ้ย
เอา
ทางนี้ก็
อายุสิชุกให้ก็ได้ค่ะ
เอาสุดท้ายได้แล้วเนาะ
กำลังพักเนาะ
ชุกไปไหนเนี่ย
โอ้อย่าล่มเด้อเนาะ
โอ้
เอ้า
ลมมาใส่เสาเลย โอ้หมกม่วงไงหมกม่วงไง
เฮ้ย
นั่น
โอ้บ่เป็นหยังแล้วจังปาดมัน โอ้
นี่ป่ะ
โอ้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  ยับ เออแตกเลยบ่น่ะ เออ
ตาดเพิ่ง
ว้าตัวขนาดนี้ชื่อได้เนาะ
ว้า โอ้มือกล้องไปได้เรื่องเลย
เฮ้
เอ้า
ยับย่อยถอยลงได้ทุกระบบ
น้อง น้องแววตายังจับไม่ได้เปลี่ยนน้องก็ได้
น่ะ
น้องแววตาไม่ได้เปลี่ยนได้
เออ
เนาะเบิ่งเบิ่งเสียเอาลงให้น้องก่อน
อย่างนี้บัดนี่
ว่าที่ถามก่อน
เนาะ
เจ้าจับมือกล้องเจ้าจับกล้องให้คักเจ้าเคยกินอยู่บ่หมากทุเรียน บ่าวบ่าวเห็นต้นหนึ่งนะฮะเป็นหมากเลยนะ เดี๋ยวบ่าวจะพาไปเอาเด้อ อยู่ใกล้ๆชื่อบ่จักฮอดต้นทุเรียนแล้วก็บ่จักฮอดแง่พี่น้องเอ้ย
อืม
เอาตามาหลังพอ
เจ้าว่าคิดว่าชื่อยักษ์มีหรือบ่
มีลิ
ผมไม่เชื่อเจ้าดอก
หอมหุยหุยเยอะ
เอาพี่น้องเนาะโอ้ทางนี้ก็
ยังผสมปูนเอ้าเป็นมือกล้องที่เก่าแล้วเจ้า
ตีปูนพี่น้องเอ้ย ฮ่าทุ
เนาะ ได้ข่อยกับมาหลังพอได้กินปิ้งไก่นะเพิ่นนี่
บ่ได้พูดเนาะ
พอได้
<laughs>
เนาะ
คุณพ่อไอ้เด้อดินชายเจ้าอย่าชวนใช่ได้
อ๋อใช่อยู่ใช่
ฮะ
ใช่อยู่บ่
ใช่สองล้อคือเก่าวะ
ของหล่อคือเก่า
หนึ่งล้อเนาะ
อีกจักรอบแล้วบัดที่นี่
แต่ว่าจะเห็นอึ่งอยู่จัง
หูอีดอก
แน่นอนหมุนนะ
อ้าว ทุก ถือว่าไว้จวดจ้าดเลย
ไวเนาะ
แม่น มาว่าก็ช่วยหนึ่งเกือบบ่ทันเนาะ
ปีหน้าปีหน้าค่อย
แม่นบ่ว่าตะ
ค่อยสิตั้งเฮือนค่อย
<laughs> มาว่าก็ช่วยเกือบบ่ทันว่าซั่น
พอบ่ พอเนาะ ฮะ โอ้เทอี ด่าด้วย เสาเสาจักเม็ดนี่นะ
มัน
สี่เมตร สี่เมตร
เสาสี่เมตร
พอดีเนาะพอเวียนเนาะเพื่อเขาตั้งนั่นเนาะ
หน้าสิบห้า
ตั้งไม้คือดีเนาะ โอ้ยยังกี่ช่างอยู่ได้พี่น้อง
เจ๊เจ้าสิสร้างให้เพิ่นเพิ่นให้บ่
เออช่างเสาไว้
เออก็เดี๋ยวสิบอกเพิ่นไปย่อให้อีกนะ
ทีนี้เอาเสาก้อนเสียนะ
เฝ้ากลัวเนาะให้เพิ่นเฮ็ดแล้วหลังนี้ก่อน
อยากแข่งคิวนะข่อย
เบิกเชียงคิวบ่
อ๋อมีพอแล้วเบรกมา
เราเขียนใจเอาอยู่มาไปเอาเลยเราอ่ะ โอ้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 
นี่นะพ่อมกับกอแอวเลยบ่ เอาเพิ่นจ้างเท่าไหร่เนาะนี่
ราคมราคาว่าซั่น
เด้อ
ค่าขายเนาะ
บ่แสนบอกแล้วบ่นี่
ต้นละต้นละพัน
ต้นละพัน
ตัวละพัน
เออ
อ่าอย่างเช่นก็องค์กรเอลเดฉบับที่นี่ ยังยังบ่ฮู้ว่าซั่นซะไปเทื่อละขั้นนะเนาะ
เดี๋ยวเลยสเต็ป
อ่าย่อเสา ก็หันก็นี่ก็ว่ากันอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ย
ล้างมันหนีบมือช่างรถด้วย
เพิ่น <laughs>
หาแล้วหกร้อยแล้ว
นี่
จึงได้จึงได้อีกล้อเนาะชวนใจอย่างเดียว
ตรวจไปเลยเพื่อนนะ ฮะ
ไม่ไม่อีกสอง
มาอีกสอง
มาอีกสองล้อ
มาเลยนะ
มาแล้ว
มาแล้ว
หกตัวนี้หกบ่
หมอต้าเจ้าเอานั่นใส่น้ำบ่อน
จังก้อย
ทรายแดงบ่
ได้แดงสิ
<laughs> นี่หอดทรายแดงเนี่ยพี่น้องเลย
คือว่ากอยบาดเดียวให้มันแล้วเลยเนาะ
เพื่อสิตีแตกบ่ได้แม่นง่ายเด้อันนี้นะโอ้
โอเฮงผู้สูบน้ำพี่น้องเลย
ย
มา
เมื่อคืนนี้แม่อุตส่าห์เราไปตรงไว้บ่เนาะดึกลงบ่เถื่อบ่แห้งดีเด้พี่น้องเลย
แห้งอยู่แต่บัด ตอนจะใช้งานมันดีเด้อมันยะ เนาะถือว่าพอบ่
พอแล้วบัตรที่นี่
ไปเดี๋ยวเนาะน้องละมาพี่ นี่หน้าที่ของคนบัดนี้ใต้เพิ่นบ่ได้เลย
อ่า
ลูกมันเล่นเพิ่น
<laughs> แม่นว่าแม่นยันชวนตามละผากบ่ เนาะ สลับซ้ายสลับขวาพี่น้องเอ้ย อันนี่นี่
ไปเอาไม้ใช้
ทั้งทั้งนี่นี่บัตรก็เอวนี่ขึ้นชั้นนี่เลยบ่นี่ หรือแบบได้นี่โอ้ เพราะว่าดินต่ำข้างนี่เนาะอ่าดินต่ำพี่น้องเอ้ย เนาะทั้งนี้นี่สิบ่หลายปานใดเนาะ เนาะ พี่น้องเอ้ย คือคือเอาไม้นะเป็นแบบเนาะเออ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 พี่น้องเอ้ย และสร้างเพิ่นเฮ็ดนี่กะไว้แบบ ไล่ๆทำไมเลยนะเนาะ แน่นอนพี่น้องเอ้ยแน่นอน ถือว่ารวดเร็วเนาะ หาทั้งนั้นก็ไปหาเผาปิ้งไก่อีกเลย
พี่ว่าพี่ว่าหยอกเลยเนาะพี่น้อง
เนาะ อย่างได ยังไม่ได้กินข้าวเช้าบ่ อืมเฉพาะแล้วหาหวนใส่แต่ปิ้งไก่เนาะพี่น้องเนาะ
อ่า
โอ้โอ้โอ้
ทำเจ้ามานี่แต่ผมเจ้าไม่ได้เห็นต้นทุเรียนบ่ เนาะ มากทองมาก
ใส่อีกแล้ว
น้องจิมี่เพิ่นกระโบจักคือกัน
เอาข่อยกินมาพังน้ำจับเจือได้บัดนี้ที่นี่
อันนี้แล้ว ไปนั่นบัดต้นหมักมี่ทั้งนี้ต้นหมักทุเรียน
ใช้บ่ตะ
เป็นสวนห้างเพิ่นอันพางเพิ่นน่ะ
แมน
คอยว่าสิไปปิดอ่ามาพาเพิ่นกินเยอะ
อืม
หัวอะไรมือก็เข้าเก่าหัวเนาะ
มันสิมีอยู่บ่เนาะแสนเนาะ
มีเห็นแล้ว
อืม
ได้เห็นอยู่บ่
ไปเล่นฟอร์มมาจ้ะ
บ่สิปลอมมั้ยฮะ
นั่นนะ
ไปเถอะไปเบิ่งไป
มีดีเดียว
เอามาพิจารณากินมึงด้วยฮะ
โอ้แบบแม่ชาเพิ่นมาให้บ่แถวนี้
เดี๋ยว
ไม่ได้ลูก
บ่ทุเรียนเพิ่นมาให้บ่แถวนี้
อ้าวก็ทุเรียนเพิ่นก็ให้แล้ววะลูก
ฮะ เนาะ
ทุเรียนกินนี่บ่
กินนี่เด้อทุเรียนกินนี่เด้อ
อ้าวเพิ่นก็ให้แล้วลูกคือช่างว่าเธอนี่
เออ
จังว่าแท้เนาะ
เห็นว่าแบบสวนห้างสวนหยังเพิ่นแต่เพิ่นบ่
เนาะ
โอ้จักคือกันนะลูก
ว่าว่าหยัง อื
แม่หากับ
ม
ชวนห้างบ่จ้ะเฮ้ยได้
โดยโดยเนาะ
เช็คกกมันน่ะมะ
อ่าถือว่า
ข่อยนี่มันก่อน กี่ตัวได้
มีเอามีโก้บ่ครับมีโก้ไปเอาดิ
เนาะ
มีนี่แล้ว เนาะ
ไปไป
ไป
ฮะ ไปกันปิ้งไก่ชุบแล้วไปคุ้งกันไปเนาะ
ฮ่า พี่น้องเอ้ยเนาะ
ตากินก่อน มามามาเดี๋ยวพี่เนาะ
พี่น้องเอ้ย
มาห่มมาเงาพี่
เปิดนู่นถามว่าตะเพราะว่าเปิดประมาณกลาง
อื
ป้าตัวเต็มถ้วยเต็มผ้าดีพี่น้องเอ้ย
ม อ่าเป็นแท้เนาะ ได้ ได้บ่อึ่งอ่ะ
ไปหาคุ้มคนงานอะไรอีกแหละ
ฮะ
คนงานอะไรเงี้ยแล้วได้น่ะ
บ่ได้
ห้องกากกากพี่น้องเอ้ย
ไม่ได้บ่ได้หมานบ่
เออให้
โอ้โอ้
อ่า บ่าว
นี่เด้เนาะพี่น้องเนาะ
บ่าวว่าผู้ใดเป็นมือกล้องที่
อันนี้นี่คืออันนั่นเอวอันบ่นี่
พาไปรักทุเรียนที่ไปรักนั่นอยู่บ่ ไปรักอยู่ ชวนไปยังก็ไปผู้นี้เนาะ
นิ่งเสือกนิ่งเพียกเนาะกระซิกเสาออกมาพี่น้องเอ้ย
ชวนไปรักกูสิไป อู้ตายเลยแล้วนี่
เอาพี่น้องเนาะ
เออ
อ่าลงมาทันน้ำสามต้นพี่น้องเอ้ยเนาะ
ก็แล้วก็ดำน้าเป็นอยู่บ่ หืม
พันสามต้นพี่น้องเอ้ย เอาก็คือว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
ป้าฉันเนาะพี่น้องเนาะเอฟซีเพิ่นสิว่าบ่ต้าว่าตัว
ว่า อ่า
รักทุเรียน
คือว่า
นี่แล้ว
เทือนแม่อุตสาเพิ่นนี่สิเป็นทรงโมเดิร์นพี่น้องเอ้ย
เคยกินเพื่อบ่
คัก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 พี่น้องเอ้ยเนาะ ท่านก็กำลังตัดคลิปพี่น้องเอ้ยก็สิเก็บบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะให้เพื่อนพี่น้อง อ่าได้เบิ่งได้ชมนำกันพี่น้องเอ้ย อ่าตัว ตัวนี้นี่คืออ่าสิกเสามาใส่บ่สร้างนี่โอ้เอาให้เพียงนี่ได้บ่
เอาตามชื่อนี่แหละ
มอนคุยกันพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าตัวยังได้มีหลีบ่น่ะ โอ้ยไปแล้วพี่น้องเอ้ย แหมหลังกันจะแช่ไปเว้นหาหอยไว้เท่านั้นบ่ ปิดมาเนี่ยเด้อ ป้า เจ้าซ้ำอยู่ห้องแถวพี่น้องเอ้ยแนมเบิ่งจังซี่เนาะ ป้าโต จักต้นนี่เนาะ จักต้นแม่อุษา
โดยสบายดีลูก
สบายดีเนาะมีจักต้นละเสานี่
โดยมีสิบห้าลูก
ยี่สิบห้าต้น
โดยโดย
แม่นอยู่บ่นี่
สิบห้าลูก
<laughs> ยี่สิบห้าต้นเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ อ่าโต ในที่สุดมื้อที่รอคอยก็มาถึงอย่างไดนางเอกบ่แสน
มาแบบบ่ได้ตั้งโตมื้อนี้น่ะ
เอาคือว่าจังซั่นนะ
มาแบบผัวป้าอยู่กลางห้างเลยมื้อนี้
ฮะคือว่าจังซั่นบ่แสน ถามก่อนนะข่อยของใจนะ
มาแบบบ่ได้ตั้งโตมาแบบมันบ่ได้ตั้งใจมื้อนี้น่ะ
แบบใด
มาตอนแรกว่าสิบ่ได้มาบอกทางแม่เพิ่นก็ว่าเบิ่งเบิ่งเบิ่งอ่ะมื้ออื่นน่ะสิบ่ได้มาเด้อแม่เด้อว่า
เออ ต่อ
แต่ว่าสิเว้าไปแล้วก็อาจสิเป็นอ่าบุพเพสันนิวาสบ่อยากให้มาคือเก่า
เออ เออ
มาส่งลูก มาส่งลูกแล้วบัดรถบัดไปเสียอยู่กลางทางบ่เวียดเลยพอดีลุงจิตแดนผ่านมาก็เลยติดรถมาน้ำลุงจิตแล้วก็ดึงรถอันนั้นน่ะไปป้าเม่นอยู่
อืม ฮะฮันสอบแปลง
บ้านวอต้าหัน
เอ
อันทางออกมาแต่บ้านวอต้าได้ป้ามันหัน
อ โดย
อ่าพอดีเพิ่นว่าว่าพันสาม พอดีหน้าแหวมาจนฮอดลงมาฮอดสวรรค์
น่าซีดหลายเติบอยู่ข้างนอกเนาะ
หน้าซีดลงมาจนฮอดสวรรค์เลย
โอ้
มาแบบบ่ได้ตั้งใจโอ้
ยพี่น้องเอ้ย สั่นละแม่นบ่ได้มาอีหลี
บ่ได้มาอีหลีว่าสิบ่ได้มาบ่เสียนะออกมาแต่เช้าๆพุ่นเพิ่นน่ะ
โอ้โห เนาะพี่น้องเนาะ ก็พอดีแล้วได้เป็นมือกล้องให้ผัวอยู่แล้วว่า
อ่าได้เป็นอยู่เนาะ
เออก็
โอ้ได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 ้ประโยชน์อยู่
ให้แน่อยู่พี่น้องพี่น้องเนาะเออมีประโยชน์อยู่
ได้ประโยชน์อยู่
<laughs> พอชัดเลยว่าบ่จิตเนาะ
ก็บอกค่ะว่าเนี่ยได้ประโยชน์
ได้ประโยชน์อยู่
โอ้ไปแบกทุเรียนก่อนเด้อ
โอ้ ใช่น่ะมีอีหลีบ่น่ะ
ทุเรียนนี่แบกแบกไปไปนึ่ง
เฮ้ มีอีหลีบ่
ใหญ่โดนได้ทุเรียนแล้วน่ะ
พี่น้องเอ้ย
บ้านเฮาบ่จักแหละ
เนาะยันเป็นทุเรียนบ้านเฮาอยู่เบิ่งนี่ ใช่
ทุเรียนนี่ลายต่างเนาะทุเรียน
เห็นบ่เห็นบ่โอ้
สีส้มสีดำ
เชื่อแล้วบ่
ใช้ทุเรียนเจ้านั่น
อ๋อเนาะไปต่อยเอาขึ้นนี่ตกตุ้ยรถ
อันนี้บ่
นี่นะ
โอ้โห
น้องไปเบิ่งแม่นมามาหุ้งหมอแล้วว่ะ เอามาขุดมาเรียนพลานหัว
เป็นบ้าแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
น้ำเย็นไม่ได้ชูกันกิน
อ่าไว้แล้ว น้ำเย็น
พี่น้องเนาะใช้เปิดดูบ่จิต
ต่าง
ยันบ่มีผู้ไปหามช่วยเนาะ
เปิด แสน
กาห่วงเขาโอ
ก็
โอ้
้
นี่ดีเนาะพี่น้องเนาะ
เจ้า อ่าเจ้า
เดี๋ยวนะพี่นี่นี่
มีดิ
อ่าเราบ่มีเงินซื้อหลายเลย จะซื้อสองหน่วย
เจ้าเจ้ายังบ่จักเบื้องหลังมันดอกนี่นะ
เท่าไหรนี่
บอแบบ เอฟ ซี เพิ่นให้น้องแววตาว่านนี่
เออ
ก็เลยมาชูกันกิน
ไม่ได้เดือแล้ววะ
บ่แม่นของเหลือข่อยยังไม่ได้
เออ
ยังบ่กิน
กินกัน
เออฉันว่าจะ
เอ
บ่มันแพงได้ซ้ำนี่นะ
อ
บ่ต้องห้วยห้าร้อยบาทมันจักไง
จักแล้วเพิ่นให้มาสองสามหน่วยแหละแต่น้องแววตาให้ชำนี้
อ๋อตัว
ก็เลย
มาแบ่งกันกินผู้ละคำเท่าไหร่เนาะ
บ่สิสิกล้ากินนี่ว่ามันเป็นเกรงใจจังไดจังหนึ่งบาทนี่
มันมันสีหน่อยๆวะ
เนาะคือกินน้อยๆไป
เอาแกกินอะไรนั่นมันสิ
เออ
บ่เป็นหยังบ่กล้ากินกะเอามาพี่
เช้าเย็น
ฮะ
พี่รับได้
อ่ะอ่ะไปกินน้ำก่อน
กลัวกลัวถิ่มกลางทางแน่นอน
ได้ดีพ่อว่าได้กินได้ดีพ่อเนี่ย
ฮะ กินลีอ่ะรถรถ
เอ้ยกินดิ
เพราะว่ายันยันมันเละก่อนเจ้าจะไปวายแห้งเนี่ยนะ
เจ้ากินนะพ่อ
เนาะ
คอยก็ทำไม่ได้กินที่กินพร้อมกันนี่แล้ว
อ๋อ
พูดละครับ
นะคอยกินบ่หลายคอยยันเมียเขาถือกิน คอยเลยเอาลงมาชู
ผู้ละคำอะไรเนาะ
เออกินเนาะ
เลย
เพลงในพี่น้องของ
เอ้า
ของมีหรอวะ
เจ้าชื่อตอนนั้นอะไรก็อันสองคู่สามคู่แล้วนะเตะหนึ่งแล้วนะเป็นหาร้อย
ห้าร้อยห้าร้อยไปแล้ว
โอ้ยจุดเช่เนาะพี่น้องเนาะฟังเว่านี่
จะไปไกลนี่ผู้เว้ยเจ้ากะ
จำบ่ได้เลย
อืม
ในข้าว
เลยเอ้า
จนลืมรสชาติบ่เลย
แกรถอ่าสู้น้องๆคนกินนี่นะล้างมือล้างอย่างรถแหละ
เอามือก่อนเนาะว่าก็ได้พี่น้องเอ้ย
อืม ท่านเอาใช้เย็นๆแล้วก็เนี่ยมันนั่นเช้าเย็นเถอะ
นะขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
เนาะเดี๋ยวมันสิ เดี๋ยวไปล้างมือหลีบ่บัดนี้
ว่าว่าไม่ผู้โอ้โหเนาะว่าตอนที่ผม
กินอะไร
<laughs> ล้างมือหลีพี่น้องไอ้บัดนี้
โอ้ยได้บ่อยากเชื่อตัวนี้
อ่า ตอนแรกไม่เชื่อบ่
โอ้คือบ่ได้คนที่ตัวนี่เนาะ
บ่ตาแล้ว ตัวโพดนะก็จะว่าบ่อยากเชื่อบ่ได้
<laughs>
บ่ แบบว่า กับ เมื่อวานนี่นะน้องแววตายังให้ลายอยู่แบบเมียข่อยแบบกินแห้งที่นะเลยแบบ
ให้เจ้าเอามาเจ้าก็เจ้าแหล้วเนาะแก
ลง
เออ
ชูหมูกินเนาะ
อืม
เอามาจากคุมเบงได้
เออ
โอ้ยมา
นี่
โอ้ยเนาะ
พี่ค่ะ
บ่
เนาะ
เนาะเองก็ได้นะ
กล้า
เอาไปห่มบัตรที่นี่
ขนาดผู้เอามายังได้กินอยู่ผู้ผู้ผู้บ่ได้เอามาสิไปนั่นก่อนโดเนาะเพิ่นได้ผู้เป็นคนแบ่งเนาะ
มีหน่อย บ่ได้แต่มีหน่อยกินน้อยเนาะเออมีได้กิน
เออ
โอ้
หลาย
มันนี่ข่อยห่อซีนยังดี
อ๋อโหเฮาคือดีเนาะ
เดี๋ยวคนนั้นล้างมือกันเด้อ
ตามเลยอยู่บ้านนี่ให้คักบ้านนี่
ติดเลยบัตรนี้
น้องๆเพิ่นเคยกินบ่
เคยกินอยู่บ่น้องหน่ะฮะบ่เคยบ่
เออหลายๆบ่เออหลายๆอยู่
อันนี้นะคือทั้งสาวมีนาเมานี่กินบ่ได้สาวมีนานี่
บ่ได้
จนได้นอนห้องหมอที่
ได้นอนห้องหมอ
มื้อนี้มื้อนี้แล้วมาแล้วมื้อนี้เนาะ
แม่นแม่น
ใครแน่อยู่ฉัน
ไอ้นี่อยู่
อ่ะอันนี้เจ้ามาปั่นกันนะ
แม่นุ่น
นี่เนาะอ่าเดี๋ยวเบิกเบิกเบิกที่ให้
ผมขอบใจหลายเด้อบ่เด้อเนาะ
แบ่ง
แบ่งกันเนาะ
ร่ำรวยดีมีแฮงเด้อเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ย
บ่คิดเลยค่ะ
บุญปากข่อย
เอา
เอาเกะนะแม่นี่เกะปั่น
แล้วมื้อนี้ก็ได้
เนาะ
กินโดนนี่โดนแล้ว
ทิ่มเลยเลยเลยอยู่จิตได้
เอาเนาะ
ใช้ปั่นจุบเจือเนี่ยปั่นเมียอยู่ว่าได้ยิงให้หน่อยๆนะ
เอาอีกได้ละ
เออเจ้าก็ต้องคือหักแท้
เอาก็เมื่อกี้ไงนะถ้าผู้ชายร้อยสี่ก็ออกอันนี้แล้วหน่อยๆเอาไง
เนาะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
มากินมื้ออ่ะ
อ่า
มึงเยอะ
เออมันแพงเนาะมันแพงทุเรียน
เป็นไงครับแทบอยู่บ่ เอ
อ่าพอปั่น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 น้องๆได้กัน
อ
บ่อืม
ปั่นน้องๆเขาเนี่ย
ทางที่เบิ่งละ
แซ่บอยู่ไหม
ที่เมืองพูด
เออใช้เจ้าบ่ป้อนข่อยเลยบ่น่ะตายข่อยเนาะอืม
เนาะ
อืม โอ้รสชาติต่างกันเว้ย
เอาพอแล้วเด้อยุกให้แล้วบัดนี้แบ่งบริหารรถ
อืม
ฮะ
หารกันเองพี่น้องเอ้ยบัตรที่นี่
เอาขอบใจหลาย
มีให้น้องๆคนในหาแสน
อืม
มีให้น้องๆ
แม่รู้สึกกูถามเนี่ยพูดครับเอา
เนาะ ลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย
แมงชาให้เราซีมึงอยู่
กินซะลูกมันดวงบหลายกินซะว่า
กินได้บัตรนี่
กินเอาปีเอาเดือนมันบ่
กินไม้ปีได้พี่น้องเอ้ย อ่า เอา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 บ่แสนอย่าผู้เดียวรีวอนน่ะ
เดียวก็พอแล้วลูก
เออ
โอ้ยบ่ต้องนบดอกแม่
เอาพี่น้องเอ้ยก็มีแต่ว่าพบพวกกันในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อว่าคำว่าคำจาไทยผสมมาพอคนขอโทษขออภัยอำลาคลิปนี้ทางเวียดเองก็คือจะขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ย